ย้อนกูเปิดหลายแล้วอ๋อเรามาเล่น CSGO กันแล้วครับทุกคน ไม่แหลกนะก็โอเคปกติดี ก็แหลกเหมือนปกติที่เล่นอ่ะก็อยู่สักสามสิบเฟรมสี่สิบเฟรมอะไรแบบนี้ ฮ่าฮ่าควายเปลี่ยน skin ไม่ได้ต้องใช้ skin ส่วนตัว ดังจริงๆ
ไหนอยู่ไหนอยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะ
อยู่ฝั่งเดียวกูอ่ะอ่าไม่
เปล่า
อ่ายอดหัวแตกเป็นไงขึ้นพาเลทมาตัวแตกเลย
โอ้อะไรอ่ะอะไรอ่ะ ตะกี้กูเห็น skin มึงละ
เติมเติมเกมทำไมเจตรงตาย
Hey, City.
ทีทีบสวย นุนุนุ
มึงมึงมึงไม่ทำ damage เลยมึงไม่ทำ
นุ
damage
ไม่จำเป็นต้องทำ damage เพราะกูตึงอยู่แล้ว ผมไม่ต้องทำ damage ครับอ่า เกิดอะไรขึ้นพี่เปล่าไม่มีอะไรคนแรกครับผมเอามาแล้วครับผมวันนี้ครับเรนซีเอสครับเกิดอะไรขึ้นเกิดปัญหาเกิดตูด พวกเหี้ยนี่มันก็แค่ทะเลาะกับไอ้เกมนะนั่นแหละ กูไม่รู้กูไม่เกี่ยวกูเล่นซีเอสอยู่ไอ้เหี้ยทำไมในในใน stream กูลื่นนะไอ้เหี้ยทำไมบอกกูเล่นมันแหลกๆวะไอ้คุย
เฮ้ยเป้าอะไรวะ
บูลลี่เป่าไอ้สัตว์กูเล่นหกร้อยกูสี่ร้อยแปดสิบนะไอ้เหี้ย
อะไร
ว่าซีทีมีปะ ต้องมี
อะไรมึงอะ
โอ้ยโอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยไอ้เหี้ยตายหาไอ้ย้อนไปไหนละ
ตายละ
ตายแล้วเราอะ
เอฟ เค มัน เอฟ เค มัน เอฟ เค
โอ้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 
ว้า
one tap bro one tap oh my god
เออใครยิงมันโดน
ไอ้เหี้ยถ้าเมื่อกี้ถ้า one tap ไม่โดนนะลบเกมทิ้งละกูบอกเลย
เอามึงมึง Deagle กูดีกว่ามา ไม่กล้าดิไม่กล้าดิไม่กล้า
อะ อะไรวะเนาะเสียงใครอันนี้เสียงไอ้ย้อนนะ
ไม่กล้าดิไม่กล้าดิ
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น อะไรมึงจะเอาอะไรกูยอด
เฮ้ยมึง หนึ่งหนึ่งกูดีกว่า
มึงพลิกพลิกมิกกับกูไหม มึง Deagle peek mid กับกูไหม
พาเลทดีกว่า
ได้มา ไปละกู coming ละ เดี๋ยวมึงเจอกู
เฮ้ยแล้วมึงยิงกูเอาพอแล้ว
อ่าตัวแตกตาย
เซิร์ฟหนึ่งหนึ่งเล่นดีกว่า
<laughs> ใครบอกให้มึงเล่นห้าใครบอกมึงเล่น เอ็กซ์ คิว วะ
จะได้ไม่แหลกด้วยนะเซิร์ฟหนึ่งหนึ่งอะ
หนึ่งหนึ่งมันไม่น่าจะแหลกนะห้าห้าไม่ยังแหลกเลย ไอ้หลัง ticket อ่ากูแหลกตาย
เฮ้ย โอ้
จะเล่นด้วยยังไงวะโหลดโหลด ซี จี โอ พี่เล่น แอล เอฟ เอฟแอล
อ่ะพี่นีพี่ นี
เอฟ เอฟ ป่ะครับเกมอะไรครับน้อง ยอดไหนมึงเอา ไอ พีมาดิ
พี่ส่งไอพีไปละส่งไปละส่งไปละ
อ่ะได้ เอาก่อนเอาก่อน
หนึ่งดีกว่าหนึ่งหนึ่งดีกว่า
มาดิมาดิ
มันจะได้รู้สึกเยอะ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 
รู้สึกเฮียอะไรเพิ่มเฮียอะไรมา หล่อนนี่เฮียอะไรครับไอ้ชาย
สภาพมึงไลฟ์สักครึ่งชั่วโมงมึงก็เปลี่ยนเกมละ
จริงครับไลฟ์เดี๋ยวก็เบื่อเชื่อกูดิ วันดีนี่นี้วันดีครับไอ้เฮียเต้าดีครับ บอกฟุตที่อะไรครับไอ้ดีๆเล่นเดี๋ยวบอกฟุตกูจะตายแล้ว วันนี้ไม่ได้เงินแน่อะไรเงี้ยช่างแม่งเลยไอ้เฮียมึงแจ้กูเล่น blox fruit เดี๋ยวกูตัวแตกตายอะไรเงี้ย ไอ้เฮียเล่นแต่ blox fruit โคตรน่าเบื่อ เกมไรฟ้าซีจิโอครับเกมแนวยิง ไม่เล่นออสตาด้วยอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ Roblox อะกูขอร้องละไอ้เฮียมึงให้กูไปเล่นเกมอื่นที่มันแบบดีๆเล่นแต่เกมแบบ เลโก้ เปลี่ยนเกมบ้างเปลี่ยนเกมบ้างพวกมึงเปลี่ยนเกมซะบ้าง
อะไร คนรู้แรกนี่
มึงเปลี่ยนเกมซะบ้างเอออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ Roblox อ่ะไอ้เหี้ยกูกูก็เลยมานั่งเล่น
ไหนมึงเข้ามายัง
ซี เอส จี โอ นี่ไง
มึงเข้ามายัง
พวกมึงพวกมึงไม่เล่นหรอกมันเป็นเกมผู้ใหญ่ไม่ดูช่างแม่ง กูก็อยากให้พวกมึงหาประสบการณ์ใหม่ๆดูซะบ้างไอ้เหี้ย
เข้ามาดิมึงเข้ามาดิมึงเข้ามา
ดูแต่ Roblox ไอ้เหี้ยแบบเหี้ยนี่อีกแล้วอ่ะไอ้ควาย
เข้ามายัง
อ่าแล้วก็ปลดปิดอ่า ดีครับพี่อลุน อ้าวหัวเกือบแตกไล่สัตว์ แฮกพีทเฮียอะไร
อย่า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 ผมครับ อ๋ออย่ายิงผมครับพี่ผมยิงไม่เป็นครับ
กูเข้าหัวไม่โดนอ่ะ เอ้ยกูอยู่ global ตั้งแต่เมื่อไหร่วะว้าวเล่น global
เซิร์ฟมันโง่
จริงครับ เฮ้ย อ่าเฉียวหัวกูไปแล้วเฉียวหัวกูไปแล้ว
อย่ายิงผมครับพี่
จะจะเดินยิงนะมีอะไรวะเยอะ
นี่ไงไอเนี่ยคอนเทนต์กับคอนเทนต์อะ
ถือที่อะไร
คอนเทนต์คอนเทนต์
ดิเกิลกันเปล่าเหมือนเมื่อก่อนที่เราเล่นกันนะ อ๋อ วันแถบกูเลย ดิเกิลเปล่าดิเกิลเปล่าใช่ ผมจะรอพี่เล่นบอกฟุตตอนค่ำนะน้องนะบอกฟุตอะขอพี่เปลี่ยนเกมเล่นบ้าง เล่นในเกมเดิมๆ
ผมแต่งนะผมแต่งนะ
โอ้โห
อุ้ย
โดน
ยิงโดนหัววะ
เออ ดีครับพี่อยู่ดีครับน้องฮัลโหลกายสวัสดี อ๋อไอ้เหี้ยมันไม่มันไม่ขึ้นหน้าเลือดให้กูเหรอเอากูไปกดอินในสัตว์กูว่าแล้วทำไมมันไม่เห็นหน้าเลือดกู กูว่าแล้วทำไมหน้าลง
ไอ้ จะยิงครับจะยิง
ๆวาวีเหรอยังแก้เรื่องดีเลยอันนั้นไม่ได้เลยอ่ะ อ่ายศอย่านะอย่านะเอมกูไม่มีแล้วนะกูไม่ได้เล่นนานอ่ะอย่าบูลลี่กูไอสัตว์
อ้าว
ไม่ได้เล่นนานอ่ะเอมแทบจะไม่มีเลยเฮีย อ่า โอ้ยเฮีย ไม่ได้เล่นนานเอ็มหายมาแล้วไอ้เฮียไปเล่นเดอะ blox fruit ไอ้สัตว์
แล้วมึงก็เปลี่ยนชื่อเป็นสองคุณเอ็มดิ จะยากเลยวะ
อ๋อ <laughs>
<laughs> On the body
เจ็ดแม่หัวก็ยิงไม่โดนแล้วช่วงเนี้ยไอ้เหี้ย ตัวกูยิงๆไม่โดนเลยไอ้สัตว์
หัว
อัดตัวกูอย่างเดียวเลยไง ข่วย ไม่ไหวนะย้อนนะไอ้สัตว์
เออเออ เออ
บิดมือได้ปะ
อยากโดนแท็บอ่ะมันก็เปลี่ยนดิพิมพ์ขึ้นมาตกใจ G U N
ปวดหัวชีวิตกูอ่ะเฮียหวายไปไหน
เนี่ยเนี่ยมึงพิมพ์โง่ๆอ่ะ G U จะ
อ๋อ
พิมพ์แบบมันจะมีปืนให้เปลี่ยนจะเล่นปืนอะไรเรื่อง เอ้ยเอาโหกดยิงไม่ทันวะ
ไอ้เหี้ยกูปวดหัวว่ะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์มึงเล่นเนี่ยกูไหมเมื่อก่อนโดนวันแถบประจำเลยไม่ใช่ไงปัจจุบันน่าจะวันแถบไม่โดนแล้วแหละ
อะไรมาแถบอะไรมาแถบอะไรมาแถบ
ซีเซตอะ ซีเซตอะจำได้ว่าสองนัดอะสองสองนัดตายอะเมื่อก่อนอะ
ก็มึงมาดิ ตรงนั้นอะได้ได้
เมื่อก่อนแต่แต่ปัจจุบันไม่รู้อะปัจจุบันไม่รู้โดนปัจจุบันไม่รู้โดนอีกหรือเปล่า
ไม่ซื้อบาได้กี่โลบ้าง
เอ้ยสนใจออฟไหม
แปดสิบ
ออฟเปิดเปิดเปิดโหมดออฟ
เดี๋ยวแม่กระลา
ได้
แซดนะแซดนะแซดนะ เตรียมตานะ
อย่าอย่าเลิกเป็นเกย์แล้วนะน้อง เชื่อพี่
เจริญเนาะ
อืม
โคตรเอฟ อู้ โซโปรโซโปร
What the you
ว้าว
doing? ซีเส้นระยะไกลมันไม่ค่อยโดนอะ
โอ้ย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 
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตก ตกใจหมดเว้ย
อันอันอันตรายครับอันตรายร้ายแรง ร้ายแรง
เดี๋ยวเป็นผู้หญิงเฮียอะไรครับ
ไม่มึงก็พอ
สองนัดแล้วนะ
หลายนัดแล้วแหละ
หลายนัดแล้วแหละบอกกูนัดเดียว
กับแมวมันบา
โอ้ยอยู่อยู่อยู่
เฮ้ยนี่เบียร์เล่นเล่น ใส่อะไร
Yes
ฮะเสื้อญี่ปุ่น
ไฟโต้
ในที่สุดก็ยิงกูตาย
เนี่ยเสื้อญี่ปุ่น
เฮ้ย
bro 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 โอ้ อ๋อกูโดนเต็มเต็มหัวเลย
เฮ้ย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  ยังดำโกไฮสคูลคิด
หมาเต้นที่ตอกเฮียอะไรครับไอ้เป็นจ่าอ่อนดีๆโง่โดนในตังมาเลยมึงอะ
วันบุลเลต โอ้
อ้าวหมดเวลาโอ้ยควาย
มึงมึงลีลาลีลามึงมึงหลับเนี่ย
มึงอะลีลามึงอะมึงอะมึงอะลำลำไอ้เฮีย
งั้นก็ไม่เล่น
นี่เชือกออกมา
อย่าอย่าอย่าครับพี่
ง่าย
ตาย
ห้าสิบแซดไปเก็บ
ไม่เอาเรื่องอะไรที่
อยากเล่นด้วยครับมันเป็นเอ่อ
ไม่เจ็ดสิบบาท
ไอพี อ่ะน้องเดี๋ยวพี่แปะ ไอ พี ไว้แล้วกันนะมันเป็นเซิร์ฟออนไลน์
เจ็ดสิบบาทบาทบาทเจ็ดสิบแต่แต่สิบหรือว่าเจ็ดสิบ
มันมีอย่างกับเกม
แต่สิบบาทเลย
ไม่ตายเหี้ยลบแปดเจ็ดไอ้ขวด
แล้วก็แบบมาเลย
มันยิงไม่โดนได้ยังไงวะเข้ามาสามหัวเลยนะแต่เมื่อกี้
ห้าบาท ห้าสิบอ่ะ โอ้ห้าสิบบาทเจ็ดอ่ะ
จัดตัวกูอยู่แล้วมึงจัดตัวกูตายอยู่แล้ว
มึงไม่ตายวะ
คนใส่สิ
ไม่มึงต้องตายแล้วดิแต่เมื่อกี้โอ้โห
อ่ะ
เจ็บด้วย
โคตรตัวกูโคตรน่าเกลียด
อ้าวได้
นี่
อืม
เรารู้ไหมคนใส่สิบโลบาท
กูจัดให้แบบเน้นๆเลย
คนใส่ซิบบักเคียอะไรมึง
เจ็ดสิบบาท
เออ
เหลือจะเชื่อ
ทางเราสิบโลบาท
อ๋ออ๋อนิ่งนิ่งนิ่ง
แค่สามโล
นิ่งนิ่งนิ่ง
มันมีสามรูปแบบก็มีใช้แบบสาม
ซีบูเลตซีบูเลต ขอดิเร็วๆดิ
ซิน
บาทแบบว่า
พีดิพีดิ
ซีโยไม่มีโปรซีนั่นครับ
เป็นว่าใส่สามบาท
อ่ะตัว
ว้าว
ยังลาวอ่ะ
เพื่อเอาเส้นมา ต้องเข้ากัน
แม่ง
โอ้โหเต็มหัวเลย
เออ เออเจ้าละฆาตกรรม
อยู่ไหนเอ้ยเสียอ่ะ
ยิงไม่โดนหรอกยิงไม่โดนหรอกยิงไม่โดนหรอก โอ้ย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 อะไรอะซีแซดรูปแบบใหม่
ซีซั่นโทษโทษซีซั่นมีจุบโทษโทษ
แล้วมึงจะฆ่าทำไมวะแม่งหลังมึงแข็งเลย
ไอ้ยิงยิงกับเจ้าสเกกไอ้เหี้ยกูดูหนังผีอยู่ปะวะ
แม่ง โอ้โห เอ็มวิ่งกว่าที่
ไอ้เหี้ยหนังผีชัวร์ กดไป อย่าอย่า
โอ้โหกูโดนยิงด้วย
ไอพีอะไรคนละไอพีก็ไอพีผิดอันแล้วมึงอะ ตาย
อ๋อ
เดี๋ยวพี่แปะเดี๋ยวพี่แปะไอพีให้ถ้าใครอยากอยากเล่นเอ่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ
นิสเก่งจังเลยครับ
ยอดเลิกยิงกูก่อนไอสัตว์กูแปะเอ้ยกูแปะไอพีก่อน
เขาเขาเขามีซีเอสด้วยเนี่ยยอด
อันนี้อันนี้ไอพีนะครับพี่ส่งมาละก็ใคร
นั่นนั่นใครเขาเขาอาจจะเป็น pro player นะเข้ามาแล้ว ว่า
อันนี้ไอพีนะพี่แปะมาละ โอเคนึงก็ของมาละ
bro what up bro what up bro
อันนั้นไอพีนะครับใครอยากเล่น What are you doing What are you อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยอดหมดเวลานะรีบรีบฟิกดิ อ้า บอกกูปืนพกยิบแปะเอคิดในหัวกูเลย อู้ สรุปไม่เล่นแล้วเนี่ยบุญพกเนี่ย
เอาไปเลยเอาไปเลยละ
บอกฟุตตอนข้ามเขาน้องกาฟิล
ไม่ได้ เปลี่ยน อุ้ยอะไรอะ เอฟ
ตอนข้ามนะครับน้องกาฟิลแล้วพี่เล่น blox fruit ทุกวันจนกูจะเป็นโรคบทฟุตตายอยู่แล้วขอพี่เปลี่ยนเกมเล่นบ้างเถอะ
แบบจนจะเพ้อมีผลปีศาจละ
โอ๊ย ฮ่าฮ่า
แอบละ
ลงอยู่นี่อ่านั่นไง อ่า มึงแพร่มีเฮียอะไรทิบดีแอบปัญญาอ่อน เฮ้ย
โอ้ ว้าวตัวโปรละ
<laughs> สุโอลาอ่า
นี่โอ้ย
เอ้ย bro
ฆ่าตัวตายด้วย
let quit bro let quit
เล็ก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 
let's quick
เลยกูไม่อยู่เลยที่กู
อ๋อ
มึงอยู่เรื่อง เอาก้มเอา
liquid butter liquid
ก็ที่ข่าวผ่า
คิวครับ อา คิว
เกมที่ เอา
yeah yeah you fuck
เอส ทีอาร์
สาวหัวนะ
ครับเอสที อาร์
มึงเลยไม่ได้เลยล่ะ
โอ้ย
ไม่จัดสาววัน วันไฟ
อ่า
ครับ
นั่นไหนเอาไว้เฮาอ่ะ
ที่กูครอบยอม
ไม่รู้อะกดมั่ว
อะไรหนึ่ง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 ไอแพดป่ะครับมาครับเฮียอะไรครับน้องพี่ไปเล่น
ๆโอ้
กระโดดยิงด้วยตึง
จะถอดปอกจริง
ๆทอดหมดเลย
มา บินแน่ผมบินแน่ ผมบินแน่ผมบินแน่
เอ๊ะสาวอุบานี่ ตาเบ ไม่สาวอุบานี่
อ้า โอ้ โอ้กูไปเล็งตีนนี่เฮีย โอ้ยเป้าหนูอะไรเคาะไม่ทันเลยสัสเฮ้ย
ครับซุปเปอร์เอส โปรเพลเยอร์ ซี เอส จะหมดแล้วเนี่ย
หนึ่งอาวีเฮียอะไรครับพี่ไม่มี iPad หวยกูกดเป็นแม็กเลยสัส โอ้ตัวไอ้เหี้ย
กด ปักธงแรกมึงมาดิ กูซื้อท่าปักธงมา โทษทีว่ะ โอ้ย
เอาอีกเหรอเอาเลยเอาเลย
ข้าปักธงมาขอใช้
ใส่มัน โดนหรือไม่โดนหัวไอ้เหี้ย
อ่า
โอ้ตัว เอาไปตายแถวเดียวมันดิ
ก็คือมันจะเล็งหัวเดียวเลยไง
ยิงหัวเลย มันพี่เดียยิงหัวมันพี่เดียยิงหัว
อ๋ออ๋อได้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  เข้าใจแล้ว
อุ้ย
อืมคิดผิดละ ว่าหัวเราไม่ตลอด เอ้ามันเข้าตัวได้ไงอ่ะ โอ้เสีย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 เกม อู้ โซโป้เหรอโซโปรเหรอ อ่ะฮะได้ มึงรอจัดหนึ่ง อย่าเพิ่งรีบบอก
เฮียอะไรชื่อดีเฮียอะไรทิบดีมึงไอ้ควายซีมึงยังเล่นไม่เป็นเลย อย่าอย่าอ้างชื่อปีเดียครับไอ้ทิบดีเดี๋ยวกูต่อย
แต่กูไม่เห็นเข้ามาเลย ที่มึงให้พีไปอ่ะ
เออใช่ นี่คือคำสั่งไม่ใช่ของเป็นเฮียแล้วน้องไว้มาสั่งควยเลยครับ อยากไลฟ์ซีเอสมันเนี่ยอาร์
ยังไม่เติมอีกเหรอวะ
วี กูพอเล่า
หนักโอ้โห <laughs> เทียนหยาดเอ้ยนี่สถานที่ใช้ซีแซดไง
ด่าน อ๋อด่านนี้ไงที่โดนกัวซีเซตเป่าหัว
อ่ะอ่ะได้เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะล้างประวัติศาสตร์เอง
อ่าเมื่อก่อน frame rate กูเยอะเมื่อก่อน frame rate กูเยอะปัจจุบันไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้กูยังแถบหัวมึงได้หรือเปล่า
เอาเฮ้ยเฮ้ยน้องนี่แมปหนึ่งหนึ่งนี่แมปหนึ่งหนึ่งอย่าร้อง
กูรู้กูรู้กูภาพ
เว็บกูสี่สิบเนี่ย
ภาพมันไม่ช้าภาพมันไม่ช้ามันไม่เหมือนแปดร้อยคูณหกร้อยอ่ะ
จะให้กูเล่นแบบมึงไหมล่ะจะให้กูเล่นหกร้อยสิบอ่ะ
มึงพูดมากอย่างวะยศ
ไม่เปิด
อุ้ยอะไรเราอะ มุมนี้ไงยศที่เราเล่นกัน <laughs> มุมนี้เลยต้องแถบหัว
โอ้โห
ก็ยังตายเหมือนเดิม
ตัวพูดอ่ะตัวพูดอ่ะ มีตัวพูดอ่ะ
เออกูเห็นนะกูเห็นนะกูเห็นนะทำอะไรเราอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ หมดความอดทนแล้ว
เนี่ยกูไม่ได้แดงนะเว้ย
อย่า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 
อ้า กูสลันเสือโคเฮียหน้ามึงนะสลันเฮียหน้ามันสลัมอ่ะอุ้ยอุ้ยพูดเล่นครับ โอ้ อ๋อ โอ้ยใจเย็นเดี๋ยวสัตว์กดแสดงข้อความอยู่
กูแล้วกูกู <laughs> กู
ใครวะ
เอ้า อะไรอ่ะ
ตัวซับใคร เชี่ยแม่งเอ้ยสับไปทางหนาวะ อ่า อะไร โอ้บะ มาเลยมาเลย มา พี่มาละ เล่นกับใครเล่นกับไอ้ย้อนครับน้องนดิต
ไม่เห็นหรอกกูใช่ไม่ใช่จ้ะ
เอ้ย เอ้า
โอ้ย
โอ้ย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 
ขนาดหมดกูยังตาย
เขียนว่าโรบัคทำที่ได้
เจ๊
เตะตัวเองขอนัดหนึ่งได้เปล่า
เอาปิ๊บ
กระสุนคอนกรีตกระสุนเฮียอะไรคอนกรีตกับน้องมีแต่กระสุนเหล็กครับอย่าหล่น
ยัก
อย่าเพ้ออย่าเพ้อ
ขอเม็ดหนึ่งดิ
What is the internet?
เม็ดเดียวเอง
มึงเอาพริกออกมา
โอ้ยเกินไปเปล่า
คนลาวอะครับ
รู้แต่เดี๋ยวตอนเช้ารู้แต่เช้าวันสิบบาท แล้วรู้แต่เช้าวันยี่สิบเอ้ยคนอ่ะ
โอ้ย
อยากเปลี่ยนปืนแล้วอ่ะเบื่อซีแซแล้วอ่ะ
ย่ออยากเป็นผู้หญิงเฮียอะไรกัน กูไม่เล่น โอ้ยโดนหัวไอ้เฮียอะไรไม่ตาย
มูเลตสามมูเลตสามมูเลต
อ้าว
แตกโอ้
เรียนพุ่งเปียก น่าจะค่อยผ่านตัวแล้วนี่แค่เลย
ขอไม่แบบ
เกยหยอดหยอดเฮียอะไรครับน้อง โอ้ยอะไรเราอะเออเออเออจุกจุก วันแต่
โคตรอ่ะ
<laughs>
ไม่โดนนั่นเนี่ย อะไรเจอหมู
ยอดลายอดลา เขาชื่อเซียนเฮียอะไรมันชื่อยอดหล่นเฮียอะไร อ่ะ
ตรงนี้ตะกี้กูเหลือหนึ่งนัดท้ายอะ วันบูเลตวันบูเลต The Dream เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้าฟังหัวอะไรวะ
โดนนะเต็มหัวเลย
อืมโดนโดนมึง
อ้า สายยิงมันเลยเจ็ดสิบห้าไปนี่ มันชื่อยอดเซียนเฮียอะไรเซียนนะมีอารมณ์ไง อ๋อ ไอเฮียไม่ได้เล่นนานเอ็มององเอ็มเอ็มหายมาแล้วไอ้สัตว์
อุ้ยโอ้โหกดหัวไปสองนัด
เขาชื่อคนหมวย ดูน้องบุลลี่ชื่อยอดดิ
อ๋อ อ๋อทำไมกดฟันไม่ได้อ่ะ ยากตลอดมากเกม
เออ กูไม่น่ารีบกดเลยกูกูลุนกูลุน อย่าอย่าจะวิ่งมาฟันกูแล้ว จะวิ่งมาฟันกูแล้ว อ้า
ขอวอต
For your pussy
น่ารักจังเลย โอ้ยโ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 ย
ยอดเปลี่ยนเทคนายโอ้เทคนายเปล่า
ได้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 มึงเบียดดิมึงก็เบียดดิ อย่าเหลี่ยมนะอย่าเหลี่ยมนะกูคนไหนที่ปลอดภัยก่อน
เนี่ย เปลี่ยนที่อะไร เปลี่ยนอยู่เนี่ย ดูไลฟ์กูดิมึงดูไลฟ์กูได้เลยมึงดูไลฟ์กูได้เลยกูเปลี่ยนเทคนาย
เบียดได้ ก็เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วก็เสร็จแล้ว
ใช้อะไรดีวะใช้ใช้อักดีกว่า
โอเคนะมาติกมาวะ
มาแก่คนหมอยอ๋อน้องไม่ด่ามันทำไมอะมาดิเทคนายเดินยิงได้นะ
เออไม่คง
อุ้ยอุ้ยเสียงอะไรอะ อ้า โดนหัวโดนตัวว่าเมื่อกี้นั่นน่ะ
นะครับเจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก
แม่แล้วก็สุนหมด อะไรน่ะ
ตะกี้มันคนตายได้แล้ว
เกมอื่นออสตาอะไรจะเล่นออสตาเหรอ โอ้กะว่าจะมาไลฟ์เกมอื่นนี่ไม่ใช่ Roblox นะเล่น Roblox มันมันน่าเบื่อ
ไม่ไม่เดียวพอ เฮ้ยไม่เออ
เอ้ยเอ้ยใจเย็นเอ้าโอ้โอ้คุณแหลกเฮียกูไม่น่าพับหน้าจอไปดูไลฟ์เลย
โอ้แหลกอะคอมแหลกอะแหลกอะ
เกมอะไรวะเกมอะไรออสตานะกูขี้เกียจเล่น ไม่เล่นเดี๋ยวเราบอกมันน่าเบื่อ เฮียเปลี่ยนเกมอื่นบ้าง อะไรก็ได้ไม่ใช่ Roblox กูจะไลฟ์ Black Desert อยู่แล้วไอ้เฮียถ้ากูไม่ไม่ติดว่าคอมกู lag อะ ว่า Black Desert กูเล่นได้แต่มันไลฟ์ไม่ค่อยได้ไลฟ์ frame rate มัน drop ไอ้เฮียย้อนไปไหนวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
น้ำไม่แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ โคตรเกลียนโคตรเกลียน
เหี้ยอะไรวะ
อาร์ โอ วี
ทำเลย
ย้อนเราไลฟ์กันตอนกี่โมงนะสิบโมงปะ สิบเอ็ดสิบเอ็ดโมงปิดไลฟ์ดีกว่า ซีเอ็นนะ
ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก ตาบอด
อ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวย้อนเราเล่นกันตอนนี้เสร็จเดี๋ยวเราปิดไลฟ์ละ
ฮะ
ใช่ เราปิดไลฟ์ละ
<laughs> อย่างหลอกอะ
เดี๋ยวเล่นตอนนี้เสร็จเดี๋ยวก็ปิดไลฟ์ละไอ้ทิปดี ขอยิงไอ้ยอดก่อน
มึงจะมาไล่ทำไมอะไรกันเนี่ย
อ่ากูถามมาแล้วเออวันนี้กูขอไม่ไลฟ์ได้ไหมอยากถ่ายคลิปอะไรแบบเนี้ยไลฟ์ทุกวันมันเออ อยากไปหาคลิปทำอะไรแบบเนี้ยเออบอกเออไลฟ์เอาปี้ผมไม่เบื่อเป็นไงพอกูไลฟ์ซีเอสแม่งก็เบื่อกันหมดเว้ย เหี้ยจริงๆมันจะพูดไปทำไมวะมันไม่เบื่อตอนแรกอ่ะไอ้เหี้ย กูตายอีกแล้ว โหย
โอ้โหเอาแต่เอ็ม
บอกไหมชอบคนดูพี่เล่น blox fruit ก็ก็มาเล่นก็มาเล่น blox fruit อาร์ วี แม่งก็นั่นแหละ
ไอ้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 
ยอดกูขอยิงมืออีกสักตาหนึ่งเดี๋ยวกูปิดแล้วขออีกสักตัว ขออีกสักตัวว่ะไอ้เหี้ย
ฮะ
กูไม่ได้ยิงมึงกูนอนไม่หลับไอ้สัตว์
งั้นงั้นก็ไม่ต้องปิดไลฟ์หรอก
แน่ใจนะ โอเคโอเคท่านผู้ชมว่าไลฟ์นี้ก็จบเพียงนี้ก่อนนะครับผมเจอกันใหม่
โอ้ค้างโอ้อะไรอะไรอะไร
ไลฟ์หน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บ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 